สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะเช้านี้นะครับ หลังจากที่เฮาสรุปยอดมาลัยทิพย์ไปแล้วนะครับ ก็คือว่าทะลุแสนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งหลังจากที่ยอดทะลุแสนนะครับ ว่ามียอดเพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ นี่พี่น้อง นี่ยอดเพิ่มเข้ามานะครับ นี่คือ FC วารินชำราบนะครับ แม่จากเยอรมัน แม่สมใจ พ่อทีร้อยเอ็ดนะครับ แม่สำราญ แม่ขนิดา แม่สุพรรณีนะครับ แล้วก็พ่อพิกุล พ่อหนุ่ยเชียงใหม่นะครับ พ่อไก่เดชอุดม FC พลังเงียบระยอง แม่เอ FC อังกฤษนะครับ นี่แล้วก็แม่ไพวันต่างแดน แม่รจนีเผ่าทองนะครับ แม่ปิ๋วลพบุรี พ่อปึ้ง FC เชียงใหม่นะครับ บ่าวต้อมบันเทิงศิลป์ พ่อวิรัตสิงคโปร์ FC จันทบุรี พลังเงียบร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็พ่อศิลป์อุบลนะครับ นี่ที่เพิ่มเข้ามายอดอยู่นี่ก็หมื่นกว่านะครับ นี่นะครับ สำหรับเพิ่มเข้ามานะครับ มีมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ทักเข้ามาสอบถามแล้วก็โอนมาให้น้องเรื่อยๆเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจเสื้อนะครับ เสื้อนะครับ นี่ อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง นี่ตุ๊กตาที่ประมูลมื้อนั้นนะ นี่ที่คาดผมนะครับ ยังหารายชื่อจัดส่งบ่ได้เลยครับ ว่าไอ้ที่อยู่ไส เห็นรายชื่อนะครับ แต่ว่าค้นหาข้อความบ่เห็นนะครับ ให้ทักเข้ามาในเด้อ ผู้ใดประมูลได้ที่คาดผมสองอันนี้ได้นะครับ สำหรับตุ๊กตารอจัดส่งนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ นี่ก็คือเสื้อที่รอจัดส่งนะครับ แพ็คเรียบร้อยที่สั่งเข้ามานะครับ ส่วนต่างประเทศรอพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ไปรษณีย์หยุด ไปรษณีย์พายุหยุดนะครับ วันนี้ก็รอมื้ออื่นเนาะ ต่างประเทศสองท่านนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ และผู้ใดที่อยากได้นะครับ เสื้อพร้อมลายเซ็นน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ทักเข้ามานะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทน พร้อมจัดส่งเสื้อแบบเจ็ดสีนะครับ แบบเจ็ดสี มีไซส์ L กับ XL นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับ ส่วนที่ นี่ครับ กาแฟที่บ่าวโทนกิน นี่ กินตัวนี้แหละครับ รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะพี่น้องนะ เช้านี้นะครับ รถตู้ไม่อยู่นะครับ นี่ไปไหนแล้ว โอน บุญหลอดนั่งแนม <laughs> บุญหลอดนั่งแนมทาง ทีมรถตู้นะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสนะครับ เช้านี้เพิ่นออกไปตั้งแต่เช้านะครับ กะอยากฮู้ว่าเพิ่นไปไสกะติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลนะครับ เดี๋ยวพ่อเอกจะอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นไปไสนะครับ มื้อนี้เช้านี้นะครับ นี่ แดดแต่เช้าเลยพี่น้อง ช่างสิเข้าหรือบ่เข้าก็รอติดตามนะครับ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่บ่น่าจะมีฝนนะครับ ตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ฝนบ่มีตั้งแต่มื้อคืนแล้วนะครับ ฝนตกเร่งมา 4-5 มื้อนะครับ แล้วก็มาฮ้อน เนี่ย หลังจากนี้มื้อสองมื้อเนี่ย รับรองเลยครับว่าเห็ดออกแน่นอน แล้วก็เห็ดก็สิออกหลายนำนะครับ ช่วง 2-3 มื้อถ้าแดดแบบนี้แล้วก็อ้าว แดดอ้าวแบบนี้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป่าใดก็ออกละบาดนี้ นี่นะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ที่ 22 เช้าวันจันทร์ที่ 22 กรกฎานะครับ แล้วก็เป็นเช้าวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษานะครับ เมื่อวานวันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษานะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 22 นะครับ ก็ให้อีกมื้อนึงเนาะ ได้พักผ่อนหยุดงานกันนะครับ อีก 2 มื้อครับ วันที่ 24 25 นี่แหละ ทางทีมรถตู้นะครับ ก็จะเดินทางไปมินิคอนเสิร์ตที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งได้เด้อ ไปให้กำลังใจทีมงานรถตู้ได้ครับ พ่อเอกแม่หน่อยครับ คนพี่โด ที่เก่าที่เดิมของพี่โดคือใต้ท้องรถ <laughs> รถไปจอดอยู่ไสก็ซ่าง ขอให้ได้นอนใต้ท้องรถ มันเย็นนะครับพี่น้อง ใต้ท้องรถนี่คือดินมันเย็น แล้วก็ความร้อนจากแดดลงไปบ่ฮอดเพิ่นนะ เพิ่นก็สินอนแบบสบายใจแหน่ อยู่ใต้ท้องรถนั่นล่ะ แหม มื้อนี้เนาะ ซักเสื้อผ้ามื้อนี้นี่ตากแดดดูเนาะ แดดคักๆ แบบนี้นี่ แห้งเร็วครับ บ่เหม็นอับพร้อม ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แทบสิบ่เห็นแดดครับ นั่งจ่ม <laughs> นั่งจ่ม จ่มให้มันครบ 8 นาทีนี่แหล้ว <laughs> จ่มให้มันครบ 8 นาที ก็มี FC แวะมาเรื่อยนะครับพี่น้อง แวะมาขอถ่ายรูป แวะมาซื้อเสื้อ หรือว่าแวะมาหาน้อง แวะมาเรื่อยๆ นะครับ FC เพิ่นแวะมาเรื่อยๆ ครับ นี่เพิ่นกินกาแฟดำได้เด้อนี่ กินใส่น้ำบักนาวพร้อมได้ เพิ่นว่าเพิ่นสิจ่อย บอกว่ามากินกาแฟอันนี้จั่งสิจ่อย บอก FC นำ ผู้ใดสนใจทักหาบ่าวโทนจั่งซี้ ผู้ใดสนใจนี่ กาแฟหุ่นดี ขายกาแฟอย่างเดียว แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ กลูต้าก็มีนะ กลูต้าก็มี กาแฟก็มีนะ หรืออยากได้เซรั่มบ่ เซรั่มก็มี <laughs> เซรั่มก็มีได้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ง่วงงัวงัวครับ สองพี่น้อง <laughs> เอา FC เพื่อ FC เพิ่นอยากใส่คือเฮาเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ